นึกว่าเจ้าจะดูสง่างามตามที่ท่านพ่อทรงเอ่ย
นี่ท่านลืมไปแล้วเหรอพี่ข้า พระเจ้านั้นสร้างเราให้เหมือนกัน ซึ่งข้าทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ท่านพ่อสิ้นพระ
ข้ามาที่นี่เพื่อทวงบัลลังก์คืน
ข้าไม่ขอใช้บัลลังก์ร่วมกับใคร
เจ้าจะไม่มีวันได้มันไป
ข้าขออุทิศชีวิตนี้ให้กับการปกครอง แถมอาณาจักรก็กำลังตกอยู่ในสภาวะแร้นแค้น บัลลังก์ต้องเป็นของข้าไม่อย่างนั้นคนนับล้านจะต้องตาย
นี่เจ้าลืมไปแล้วหรือน้องข้า เราเกิดมาพร้อมกันและข้าก็มีสิทธิ์ในบัลลังก์เหมือนกัน
งั้นก็เสียใจด้วย แต่ว่าท่านพี่มาเสียเที่ยวแล้วล่ะ ข้าเป็นเจ้าของเมืองนี้แกดิสัน ข้าสามารถขับไล่เจ้าได้
อย่าลืมนะว่าเรามีพลังมากพอที่จะจบเรื่องนี้ลงด้วยตัวเองจำสิ่งที่ท่านพ่อเคยสอนเราเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่
บังอาจมาสอนข้าเหรอ
ท่านพ่อสอนไว้ว่ายังไงน้องข้า
นี่ไงที่บัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ ต่อหน้าท่านพ่อของพวกเราและพระเจ้าของพวกเรา
เพื่อตำแหน่งบัลลังก์และชีวิตนับล้านใต้ละอองธุลีพระบาทข้าขอท้าเจ้า
เขายิ่งนักจะไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
ข้าขอท้าเจ้ามาเป่ายิงฉุบกับข้า
ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆพี่ข้าถึงท่านพี่จะดูมั่นใจเช่นนั้นแต่ตาคู่นั้นกลับสั่นไหว ข้ารู้จักท่านพี่ดีถ้าข้าอ่านทางท่านพี่ได้บ้างแล้วก็ แล้วข้าจะชนะได้ยังไงหากข้าสามารถอ่านสีหน้าของท่านพี่ได้อย่างที่ท่านพี่ทำพอพวกเราเป็นพี่น้องข้าคิดว่าเรานั้นแตกต่างกันแต่ที่ก้นทะเลแห่งชีวิตนั้นมันเหมือนกับแสงแดดอ่อนๆที่แสงแห่งความคิดไม่สามารถทะลุผ่านได้ซึ่งเรานั้นเหมือนกันเขาต้องเดาทุกการเคลื่อนไหวของข้าออกแน่
ช่างโง่เขลาเสียจริงน้องข้าข้าสัมผัสได้ถึงความกลัวของเจ้าเรานั้นใช้ชีวิตร่วมกันมาโดยตลอดข้าอ่านทางของเจ้าออกหมดแล้วข้าจะเป็นคนธรรมดาที่เอาชนะเจ้าด้วยความสามารถของข้าเอง
ข้าสัมผัสได้ถึงความคิดของเขาทันทีที่ข้าเริ่มขยับเขารู้แน่แต่ถ้าเพื่ออาณาจักรแล้วแล้วก็ข้าต้องชนะ แต่ทำยังไงล่ะ
หนึ่ง
คำตอบนั้นชัดเจนเมื่อข้าเริ่มคิดซึ่งมันทำให้ข้ากลัว
สอง
ถ้าเขาอ่านความคิดข้าออกข้าก็ไม่จำเป็นต้องคิดข้าต้องกำจัดความคิดทิ้งไปให้หมด
สอง
ใช่ถ้าข้าไม่ลังเลเขาก็คงไม่มีวันเดาทางข้าได้นี่มันสมบูรณ์แบบท่านพ่อท่านต้องภูมิใจ
ยิงฉุบ เจ้าคนเขาดูเหมือนว่าเราจะมีความคล้ายกันแม้กระทั่งในสงครามศักดิ์สิทธิ์นี่และไม่สำคัญละเตรียมรับมือให้ดีเป็นไปตามแผนเลย
หนึ่งสองสามยิงชุบ
อีกแล้วเหรอเขารู้แผนข้าได้ยังไง
เสมอสองตาติดนี่มันอะไรกัน
นี่เขามองความคิดของข้าออกได้ยังไงกันไม่มันเป็นไปตามแผน
ห้ามไขว้เขว ทันทีที่เราปล่อยให้ความคิดเล่นในหัว เราก็แพ้
อีกครั้ง หนึ่งสองสามยิงชุบ
อย่า
ใจข้ามันบอกให้เปลี่ยนแผนออกกระดาษแล้วจะชนะแต่ห้ามยังไงใจมันก็ไม่ฟัง
หรือว่าแผนของเรามันโจ่งแจ้งจนเกินไปหรือจะออกแบบเดิมไปเรื่อยๆดีนี่มันไม่ใช่ความคิดในหัวเราถ้าหากเราจะขึ้นเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรนี้เราจะต้องเริ่มจากการคุมจิตใจตัวเองซึ่งมันทำให้เจตจำนงของเราต้องสั่นคลอน ออกขอสีตาติด
ออกขอสีตาติด
<laughs>
ระเบิดความโกรธนั่นออกมาเลย
ท่านพ่อต้องภูมิใจที่องค์ชายไม่ลังเลที่จะห้ามหันกันเอง
ท่านก็ทรงดูพวกเราอยู่ตลอดอย่างเงียบๆ
หือ ไม่มีทาง อ่า อ่า ท่านพี่
น้องข้า
ท่านพ่อนี่เจ้า
ใช่เพราะข้าเองข้าท้าเขาด้วยการเล่นเป่ายิงฉุบ และเดิมพันด้วยชีวิตของเรา
กรรไกรเหรอ ท่านพ่อสิ้นพระชนด้วยการออกกรรไกรอย่างนั้นเหรอ
ชายชราผู้โง่เขาไม่เคยรู้ถึงพลังที่ข้ามีและเจ้าก็เช่นกันน้องข้า
ท่านพ่อเห็นชัดเลยว่าข้ารู้สึกเหมือนเป็นคนโง่ที่ไม่แหกตาดูอะไรก่อนหน้านี้เลยเรามีชะตาที่ต้องผูกกันบนเส้นทางแห่งจักรวาล ท่านพี่นั้นจะออกแต่ค้อนซึ่งมันเป็นวิธีที่เอาชนะท่านพ่อแล้วมันเป็นวิธีที่เอาชนะข้าด้วยและตอนนี้ข้ารู้ความลับของท่านพี่แล้วข้าจะจัดการท่านเอง ขอบพระทัยที่ทำให้ข้าได้เห็นท่านพ่อ
เพื่ออาณาจักรทั้งมวลและบัลลังก์
มาจบเรื่องนี้กัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ยิงโช
ชก
บ
一筋の光が灯る。共に行こうと誘うことの葉を手とみたい。無力さを恥じて隠そうとしても逃げるのに慣れること、その怖さと覚悟を教えてくれたから。
ลูกพ่อ ดูอาณาจักรที่ลูกจะได้สืบทอดสิ และเหล่าพลเมืองผู้สูงศักดิ์ที่สนับสนุนพวกเรา ทุกคนกดติดตาม โคริดอร์ดิจิตอล ดอท คอม ที่นำไปสู่ความเห็นพ้องและความรู้แจ้งของเหล่าพลเมืองในดินแดนที่ห่างไกลจากพรมแดนของพวกเรา แต่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเห็นแจ้งทั้งหมด เราต้องขยายขอบเขตของเรา ดังนั้นเราจึงต้องเผยแพร่ข่าวสารออกไป กดติดตามที่ โคริดอร์ดิจิตอล ดอท คอม เอาละตอนนี้พูดพร้อมพ่อสิ กดติดตามที่โคริดอร์ดิจิตอลดอทคอมกันด้วยนะ
กดติดตามที่ corridor digital dot com กันด้วยนะ
สักวันเราจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่